สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่ค้าน้ำตาจะไหลเจ๊ต๋อยซื้อหวยรวย18ล้านเห็นแต่ข่าววันนี้สัมผัสเองวันที่17พฤษภาคม63ผู้สื่อข่าวรายงานจากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อว่าสุวิทาเทพสุทะได้โพสต์รูปภาพและคลิปวิดีโอของผู้ที่ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่1พร้อมเขียนข้อความระบุแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่1จำนวน3ใบข้อความโพสต์ว่ารางวัลที่1จำนวน3ใบ18ล้านค่ะหวยที่บ้านกิ่งเองแผงที่บ้านกิ่งเองเย่เย่ป้าต่อยเฮงมากค่ะร้านสินสุวรรณวัสดุแม่ปะแสดงความยินดีด้วยนะคะหวยออกที่แม่ปะเหนือเห็นแต่ข่าววันนี้ได้สัมผัสความรู้สึกยินดีกับป้าต่อยน้ำตาจะไหลฝากอุดหนุนแม่พิมพ์อีกนะคะป้าต่อยสำหรับลอตเตอรี่ที่ออกงวดวันที่16พฤษภาคม63เป็นแผงอยู่ที่ตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากผู้ขายคือนางยุพินเทพสุหะบอกว่าหลังจากที่ประกาศผลออกรางวัลทั้งหมดแล้วทางด้านนางต้อยที่เป็นเจ้าของร้านสินสุวรรณวัสดุขายวัสดุก่อสร้างอยู่ปากทางเข้าหมู่บ้านแม่ปะมาหาตนที่บ้านบอกว่าถูกรางวัลที่1จำนวน3ใบจึงถ่ายภาพเผยแพร่ขึ้นเฟซบุ๊กดังกล่าวจนมีผู้เข้ามาแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากผู้สื่อข่าวพยายามติดต่อหานางต้อยทราบว่าเลขที่ได้รางวัลคือหมายเลข051095จำนวน3ใบงวดวันที่1เมษายน2563ประกาศผลออกรางวัลในวันที่16พฤษภาคม63แต่เจ้าของสลากกินแบ่งรัฐบาลดังกล่าวไม่พร้อมให้ข้อมูลแต่อย่างใดทราบเพียงว่าเป็นคนที่เกิดในหมู่บ้านตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดตั้งแต่เกิดครอบครัวค้าขายวัสดุก่อสร้างขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ